ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันมหามงคล เป็นวันที่มีเอ่อฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวันเสาร์ห้าเป็นวันแรงนะคะ วันนี้ก็จะมีพิธีเปิดมณฑปที่สำนักมหายันรวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา วันนี้จะมีพิธีเลี้ยงพระแล้วก็มีพิธีปลุกเสกเอ่อวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ของสำนักมหายันรวยสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจจะเข้าร่วมพิธีก็สามารถเอ่อแวะเข้ามาที่ออฟฟิศหรือมาที่สำนักงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมผลงานเขียนยันของท่านอาจารย์ก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาที่สำนักมหายันรวยที่ห้องแกลเลอรี่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรักหยกอยู่ที่งานบุญมหายันรวยนะคะ
อ่า ไปหยิบได้เลยนะครับ
ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ด้านหลังนี้นะคะ เป็นคณะเชิดสิงโตนะคะ จากพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ ต้องขอบคุณพี่บอลมากๆเลยนะคะ ส่งนะคะ คณะเชิดสิงโตนะคะมาร่วมงานบุญกับท่านอาจารย์
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น อาหารคาวหวานที่นำมาถวายพระ
พิธีในวันนี้นะคะมีเหล่าดารานักแสดงนะคะ
นะครับ อ่าใครใครนำมาร่วมก็
เหล่าดารานักแสดงเนี่ยมาร่วมงานบุญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
นำมาไว้ตรงนี้ได้นะครับใครยังไม่ทานข้าวนะครับเชิญเลยนะครับ
ด้านหลังนี้นะคะเป็นการนะคะ
เดินเข้าไปที่ร้านข้าวมันไก่ได้เลยนะครับเดินเข้าไปที่ร้านข้าวมันไก่ได้เลยเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
วันนี้เป็นวันเสาร์ห้า วันเสาร์ห้าเดือนห้านะคะ
หิวก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวมันไก่เดินเข้าไปข้าวมันไก่เลยนะครับเรียนเชิญเลย
ซึ่งตามความเชื่อของคนไทยนะคะว่าเสาร์ห้า เดือนห้าเดือนห้านี่คือเป็นเดือนของไทยนะคะ ซึ่งนานๆนะคะ สองสาม ปีถึงจะมีหนึ่งครั้งนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันเสาร์เป็นวันแข็งนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์เลือกวันนี้นะคะ ในการ
โอเคครับ
ทำบุญมหายันรวยนะคะ
ตอนนี้
เพื่อฉลองนะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
มณฑปใหม่ทางด้านหลังของเรานี้นะคะ
พิธีเลยนะครับ
แล้วก็
นะ
ใครนะคะที่ยังไม่เคยมาเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยของท่านอาจารย์ตอนนี้นะคะท่านอาจารย์รีเน renovate ใหม่แล้วนะคะ สวยมากๆเลยอยากเรียนเชิญนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมมหายันรวยของท่านอาจารย์แล้วก็มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ธรรมโชติพระตรีมูรตินะคะ แล้วก็ พระพรหมพระราหูพระพิฆเนศนะคะ และนะคะได้มาชมสถานที่ที่ท่านอาจารย์นะคะจัดสร้างใหม่นะคะ ตอนนี้คือสวยมากๆ วันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วทำพิธีงานบุญนะคะ วันนี้มีเหล่าดารามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาโยงนะคะ หรือว่าจะเป็นอาเป็ดเชิญยิ้มพี่เทวเทนพรหมินนะคะ แล้วก็ หลายๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เก็บภาพบรรยากาศงานมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ใครมางานบุญนะคะใครเห็นคลิปนี้ใครเห็นรักหยกทุกคนคือคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
มา
มา
ร่วมพิธีครับ จะร่วมพิธีกับจารย์ครับ ไม่ได้มานานมาก
ไม่ได้มานานมาก สวยไหมคะ สวยไหม
สวยขึ้นเยอะเลยตัดต้นอะไรไปอ่ะ
อ๋อต้นไทรค่ะ
ต้นไทรใช่ไหม
ใช่แต่ต้นไทรไปแล้วก็พี่เทยังไม่ได้ไปชมแกลเลอรี่ข้างในอาจารย์ renovate ใหม่สวยมาก
ยังเลยครับโอ้โหเดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปดูครับ
ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะโอเคค่ะขอบคุณพี่เทมากเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหยกนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนะคะ พระนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มงคลที่อยู่สถานที่มหายันรวยนี้นะคะ องค์แรกเลยนะคะ จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่รูปร่างของท่านเนี่ยจะมีความบึกบึนนะคะ แข็งแรงนะคะ เพรียวมีกล้ามแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่สำนักมหายันรวยเช่นกันนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระตรีมูรตินะคะ ใครที่นับถือศรัทธาพระตรีมูรติก็มากราบไหว้ขอพรที่สำนักมหายันได้เช่นกันนะคะ แล้วก็องค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปนะคะ พระราหูนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็มาสามารถมาหมุนที่นะคะ พระราหูได้เลยนะคะ ก็จะมีเลขนะคะ ให้ทุกๆท่านที่สายเสี่ยงโชค ชอบตัวเลขก็มาลองมาเสี่ยงดวงขอพรท่านดูนะคะ แล้วก็นะคะอีกองค์หนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ พระพรหมสีหน้า ซึ่งท่านอาจารย์เพิ่งจัดสร้าง แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านมาขอพรแล้วสำเร็จสมปรารถนานะคะ ใครอยากมาขอพรนะคะ เชิญที่มหายันรวยได้เลย หลวงปู่ธรรมโชตินะคะ หลวงปู่ธรรมโชตินะคะ เป็นพระอาจารย์ของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ สายอัคราได้เรียนลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์นะคะ มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ได้เลยนะคะ หลวงปู่ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ รับรองนะคะ ว่าจิตเราที่เป็นกุศล จิตเราที่มีพลังจิตเราที่ตั้งใจขอพรยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ และทุกท่านนะคะที่ติดตามมาถึงนะตอนนี้นะคะ ที่นี่ก็คือห้องแกลเลอรี่ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานั่นเองนะคะ เป็นการ renovate ใหม่นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาชมแบบคร่าวๆนะคะอ่ะก็จะเป็นการแสดงผลงานของท่านอาจารย์นะคะ มหายันนะคะ แต่ละไซส์แต่ละขนาดตำนานประวัติของท่านอาจารย์นะคะ ว่าเขียนได้ยังไงประวัติของท่านอาจารย์เป็นยังไงก็สามารถมาอ่านได้ที่นี่นี่คะแล้วก็เป็นการแสดงผืนมหายันนะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กสุดนะคะ ขนาดเล็กสุดจนถึงขนาดใหญ่สุดเลยนะคะ เป็นการ แสดงมหายันขนาดต่างๆนะคะ มีให้ชมนะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่เลยนะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ใครนะคะที่อยากมาเยี่ยมชมแกลเลอรี่ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะคะ ตอนนี้สวยงามมาก renovate ใหม่สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่มาแล้วแต่ยังไม่ได้มาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมา มาแนะนำเลยนะคะ ให้มาเรียนเชิญทุกท่านให้มาเลยนะคะ มาไหว้ขอพร มาชมมหายันสวยๆนะคะ การเขียนมือจากท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะคะ ได้ที่มหายันรวยได้เลยนะคะ
ภุมมานังยาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายา เปตมันตสาธกาภาเวนะกสีทยานุปยุภาเวนะสาพันธานุภาเวนะสกลมาตปารมิตานุปัญญุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริน
โสถีภวันตุเต
จิตจงจอหอนะครับ เทียนเล่มที่ห้านะครับ
เลขมงคลนะครับเลขมงคลวันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร นะครับ เลขอะไรที่จะมากจุด รวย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  รวยรวยรวย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง